SCG เดินหน้าประหยัดน้ำในองค์กรพร้อมเชิญชวนทุกภาคส่วนใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า จับมือกองทัพบกนำร่องสนับสนุนถังเก็บน้ำให้กับชุมชน บรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ประสบภัย ในโครงการ SCG รวมใจสู้ภัยแล้ง จากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนของประเทศ โดย SCG ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นอย่างเร่งด่วน ที่จะเข้าไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัย จึงร่วมมือกับกองทัพบกจัดโครงการ SCG รวมใจสู้ภัยแล้ง โดยงบประมาณ 10 ล้านบาท เบื้องต้นสนับสนุนถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ให้กับชุมชน ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ในพื้นที่ภาคกลาง ภาคอีสานและภาคเหนือ โดยให้ความช่วยเหลือชุมชนที่ยังไม่มีถังเก็บน้ำเพื่อนำไปติดตั้งในพื้นที่สาธารณะต่างๆ ทั้งในโรงเรียน วัด ที่ทำการของชุมชน หมู่บ้าน โดยได้รับการสนับสนุนด้านกำลังพล ยานพาหนะ และรถบรรทุกน้ำ รวมถึงข้อมูลพื้นที่ประสบภัยแล้งจากกองทัพบกเป็นอย่างดี เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนครอบคลุมทั่วถึงสำหรับสถานการณ์ภัยแล้งนี้ SCG ได้กำหนดมาตรการประหยัดน้ำที่เข้มข้นขึ้น ทั้งในองค์กรและขั้นตอนการผลิต โดยยึดหลักปฏิบัติอย่างจริงจัง พร้อมขอเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันใช้น้ำอย่างคุ้มค่า และประหยัดเพื่อวันข้างหน้ามีน้ำใช้อย่างยั่งยืน